นี่ก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของทางภาคประชาชนรวมไปถึงนักวิชาการนะคะที่มองการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าแม้ญัตติจะเป็นการอภิปรายนายกรัฐมนตรีแต่ก็เชื่อว่าจะมีการเอ่ยถึงบุคคลอื่นๆด้วย ส่วนความเห็นจากประชาชนในพื้นที่อื่นๆก็คาดหวังถึงเนื้อหาสาระของการอภิปรายมากกว่าการใช้สำนวนโวหารคาดหวังไปถึงคำตอบของนายกรัฐมนตรีที่จะชี้แจงได้ทุกประเด็นค่ะ
ในลักษณะของการอภิปรายมีการทำการบ้านทำข้อมูลมาเท่าที่ติดตามข่าวค่อนข้างจะเยอะ พอสมควร ฉะนั้นคงจะเป็นเรื่องของเนื้อหาสาระที่นำมาอภิปรายน่าจะมากกว่าการเล่นสำนวนเล่นภาษากัน และก็ฝ่ายรัฐบาล ที่จะเตรียมข้อมูลมาตอบเท่าที่ฟังท่านนายกรัฐมนตรีก็เตรียมข้อมูลพอสมควรอยู่สั่งส่วนราชการต่างๆกระทรวงต่างๆให้การตระเตรียมพี่น้องประชาชนที่ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ก็คงจะได้ประโยชน์และก็เห็นภาพในการบริหารราชการแผ่นดินได้ชัดเจนมากขึ้น
ถ้าจะให้ชาวบ้านได้ประโยชน์เนี่ย จะต้องพูดประเด็นนี้ให้ชัด พรรคฝ่ายค้านต้องลงไปเอาข้อมูล ขึ้นมาพูดให้ชัดว่าเวลานี้เกษตรกรชาวนาเนี่ย เขาเป็นยังไง ถ้าเขามีรายได้ต่ำ จะเสนอแนะรัฐบาลยังไงในการที่จะช่วยให้ เกษตรกรชาวนาดีขึ้นนี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับ